อ๋อเอ๊ะทำไมมีแต่คนบอกอย่าลุมอย่าทิ้งแม่น้องนะ ครับมีคนลุมชึ้งอะไรเงี้ยนะครับนะไม่ต้องห่วงครับทุกท่าน นะไม่ต้องห่วงครับคุณบังออนสวัสดีครับนะคุณวิภาพรสวัสดีครับคุณนิตาสวัสดีครับนะครับ พัชรมนหรือสาวิตรีไม่ใช่หมูในอวยนะครับที่ใครจะไปเคี้ยวเขาง่ายๆ นะครับเขาก็คงต่อสู้และมีทีมงานไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังรักหรือทีมงานนักกฎหมายหรือใครก็ตามที่พยายามที่พร้อมที่จะยื่นมือเข้าช่วยอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ FC ของกลุ่มพลังรักคือยังไงก็ตามมันต้องเดินทางกันอีกนาน นะครับต้องเดินทางกันอีกยาวนานครับ ผมขอฝากคำถามกลับไปแล้วกันนะฝากถามกลับไปขอให้กลุ่มพลังรักอย่าทิ้งพัชรมนก็แล้วกัน อย่าทิ้งพัชรมนก็แล้วกัน คือตัวผมเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนเล็กๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดผมเชื่อว่าพี่ไวท์เฮาส์สวัสดีครับนะครับ พวกท่านมีส่วนสำคัญมากกว่าผม การสนับสนุนของ FC พัชรมนหรือสาวิตรีมีส่วนสำคัญมากกว่าผมไม่ว่าจะเป็นป๋าเทียนทองไม่ว่าจะเป็น หลายๆคนที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับหมายถึงว่าช่วยเหลือตรงนี้ผมว่าสำคัญมากกว่าผม นะครับเขาจะมีกินมีใช้มีรายได้หรือไม่อยู่ที่พวกท่าน นะครับไม่ใช่อยู่ที่ตัวผมอย่างเดียวนะครับผมพร้อมที่จะยื่นมือเข้าช่วยแต่ทุกคนก็ต้อง ช่วยด้วยและที่สำคัญที่สุดสาวิตรีต้องช่วยตัวเองด้วย อย่ารอความช่วยเหลือจากคนอื่นอย่างเดียวต้องช่วยตัวเองด้วยไม่ว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ความคิดให้ดีๆการพูดไลฟ์สดอะไรก็ตามอย่าไปพูดจาที่มันเป็นการล่อแหลมแค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่จำเป็นก็เลี่ยงวลีไปเลย เนาะนะครับ